นะครับ ให้อยู่กับลมหายใจ บางคนก็อยู่บ้าง บางคนก็ไปเที่ยวบ้างนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง ชื่อเรื่องว่าผู้สูงอายุกับธรรมะนะครับ ใครยังไม่สูงอายุก็ยังไม่ต้องฟังก็ได้ ก็คือว่าเมื่อวันศุกร์ มีพระมาโปรด มีพระมาเทศน์นะครับ หลายๆคนก็เหมือนกับผม คือฟังแล้วสบาย ฟังไปเรื่อย ฟังจนกระทั่งจบก็สาธุ แล้วพอพระกลับก็ฝากท่านกลับไปด้วย ไอ้ที่ฟังอะ แล้วก็ไม่จำอะไรไม่ได้ <coughs> นะครับ ผมจะลองมาซ้อมมาทวนนะว่าที่ท่านเทศน์เมื่อวันศุกร์ มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ เพราะว่าท่านคงไม่ได้บอกว่าไอ้นี่คือไอ้นี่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 ไม่ใช่ เหมือนก็แค่ว่ามาเตือนสติ ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่แล้วควรจะทำอะไรบ้าง ควรจะมีอะไรอยู่ในจิตในใจบ้าง ท่านก็ว่านั่นไปเรื่อยเป็นเวลาช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆประมาณ40 นาที นะครับ ผมจะลองสรุปดูครับ <coughs> ว่าเรื่องที่ท่านเทศน์ ใช้คำว่าบรรยายธรรมนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเราใช้คำว่าพุทธศาสนาฟังให้ดีนะ พุทธศาสนาก็คือว่าพอท่านมาแล้วก็เห็นคนในห้องดอกบัว ก็คือว่าคนที่ศูนย์ คุณพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตรงเนี้ย นะครับ ค่อนข้างจะเยอะท่านก็คงดีใจว่า นะศาสนาก็ยังมีคนที่ สนใจปฏิบัติธรรม <coughs> นะครับ อยู่มาก และท่านก็ พูดถึงว่า ตอนนี้ น่าห่วงศาสนา น่าห่วงศาสนา นะก็คือว่า คนที่อยู่นอกศาสนาเนี่ยเขาไม่ชอบศาสนานี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเพียงว่าปัญหาของเราเนี่ยมันอยู่กับคนในศาสนาจะเป็นหลัก นะคนศาสนาที่เราเคยได้ยินเนี่ย ในทีวีจะเห็นเรื่องพระ ไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่คราวนี้ท่านพูดถึงว่าคนที่พยายามบอกว่าตัวเองเป็นพุทธ แต่ว่าตัวเองนั้นมีแนวสอนเก่งกว่าพระพุทธเจ้า นะมีแนวสอนแนวอื่น มีแนวสอนที่ทางลัดอะไรสมมติอย่างเงี้ยนะหลายอย่างขึ้นมา แล้วพวกที่พยายามที่จะมาเสนอแนวคิดพวกนี้มันเหมือนเป็นการบ่อนทำลาย จริงๆแล้วตัวเองนึกว่าตัวเองเก่งดี แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีจิตไม่บริสุทธิ์ ก็คือต้องการอยากจะได้ลาภสักการะ นะเพราะนั้นท่านก็บอกว่าอย่างกับสู้ละ ไม่ได้ว่าเขานะอย่างกับเชื่อมจิตอย่างเงี้ย นะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเช่นสมมติว่าถ้ามาเข้าคอร์สนี้ เสีย 20,000 พอจบไปแล้วจะสำเร็จโสดาบันผมฟังไม่เข้าใจ โหมันเก่งขนาดนั้นใช่เหรอวะนะมันเก่งขนาดนี้ใช่เหรอพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลยนะพุทธเจ้าทำไม่ได้เลยมันเก่งขนาดนั้นนะ 20,000 เป็นอย่างนี้ถ้าบอกก็สักแสนนึงคงสำเร็จอรหันต์นั่นนะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เนี่ยตรงนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ย มีกลุ่มพวกนี้มันเหมือนกับตั้งลัทธิซ้อนขึ้นมาในศาสนานะฮะแล้วด้วยสื่อสารมวลชนซึ่งไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็ช่วยกัน <laughs> มันสนุกดีคนมันสนใจก็แห่ นะซึ่งทำให้ขาด ปัญหาของเราก็คือว่า ศรัทธา ที่มันแย่ลงทั้งบ่อนทำลายลงเนี่ยก็คือว่าศรัทธาของชาวพุทธ นะจริงๆศาสนานะไม่มีใครมาทำให้มันล้มละลายไปได้หรอกเพราะว่าพระธรรมคำสอนมันก็อยู่อย่างนี้มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะเป็นแต่เพียงว่าศรัทธาของคน ซึ่งคนยิ่งไม่มีกินคนที่ลำบากลำบนอยู่พอใครมาบอกอะไรว่ามันเป็นทางที่ดีเป็นพวกสายมูสายอะไรก็ตามแต่ก็ว่ากันไปนะ ก็ไปหันไปทางด้านเขาโดยลืมปัญญา นะ อย่างบางหลายวัดเนี่ยพระก็ทำซะเองนะ วัดดังๆหลายๆวัดก็ปั้นรูปพระพุทธพิฆเนศ นะท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งพวกนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่สอนท่านไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีขลังหรือไม่ขลังเป็นแต่เพียงว่านั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เพราะนั้นถ้าจะ ศึกษาพระธรรมพระธรรมทั้งหมดนั้นอยู่ที่การพ้นทุกข์รู้เหตุของทุกข์เรื่องอริยสัจสี่นะหลักอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นเรื่อง พุทธศาสนานะที่หลวงพี่ท่านนะท่านพระครูเอกพลท่านบวชนะครับคุยเรื่องนี้นะพอไปตอนที่ฉันอาหารก็ไปคุยกันว่าโอ้โหไอ้ลัทธิพวกนี้มันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะโผล่มาตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่พุทธกาลแล้วจนกระทั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมามันก็โผล่มาเรื่อยๆแล้วมันก็หายไป มันก็โผล่มาแล้วเมื่อหายไปเป็นแต่เพียงว่าถ้าเราไม่เข้าถึงพุทธ ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็จะไปหลงเดินตามพวกนี้ก็จะเป็นปัญหา อ่ะนั่นเรื่องที่หนึ่งนะจึงไม่เยอะอะไรพอคนฟังแล้วก็ไม่ได้ยินด้วยซ้ำไปเฮ้ยพูดตอนไหนวะ อ่ะเรื่องที่สอง เรื่องผู้สูงอายุ นะเรื่องผู้สูงอายุ ท่านก็ บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเราแยกกันว่าผู้สูงอายุ ชีวิตคืออะไรชีวิตก็มีอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็กลุ่มที่เป็นรูป เป็นกาย นะกับกลุ่มที่เป็นนามนะรูปกับนามนะท่านก็บอกว่ารูปกับนามของคนสูงอายุอย่างพวกเราเนี้ยมันก็เริ่มนะท่านใช้คำว่า ถดถอย ได้ยินนะถดถอยนะถดถอยแล้วก็คือรูปก็คือกายนะตัวเราเนี่ยนะก็หมายความว่าสังขารที่มันเป็นรูปร่างที่เราจับต้องได้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเมื่อมันอยู่มานานๆใช้มานานๆมันก็เริ่มถดถอยคือพลังหรือกำลังมันน้อยลงกว่าเมื่อวันก่อนถดถอยลงไปเรื่อยๆ อันนี้ท่านก็มีคำหนึ่ง มาต่อใช้คำว่าแต่อย่าท้อถอย คำว่าท้อถอย ไม่ใช่รูปไม่ใช่กายเป็น จิต เป็นนาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านพูดสองเรื่องพูดคำว่าถดถอยคือกำลังคนแก่คนสูงอายุมันเริ่มแย่ลงแย่ลงแย่ลงดาวลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็แต่เขาบอกว่าอย่าให้มัน ท้อถอยเพราะว่าถ้าเกิดท้อถอยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นซึ่งพอเราเรียน ที่เราคุยกันบ่อยๆจะเข้าใจคำว่าจิต จิตนั้นไม่เหมือนกับกาย กายนั้นเกิดมาแล้วมันก็ใช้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 ไปค่อยๆเสื่อมสลายไปจนกระทั่งในที่สุดสุดท้ายมันก็คือดินน้ำลมไฟตัวนี้ก็คือรูปกายแต่ส่วนจิตนั้น มันเกิดดับอยู่ทุกวินาทีเกิดดับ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 เพราะฉะนั้นคำว่าจิตเนี้ยมันไม่แก่ มันเกิดเมื่อกี้มันดับไปแล้วมันเกิดเมื่อกี้มันดับไปแล้วนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดตลอดคำว่าจิตเนี่ยหมายความว่ามันเกิดมันดับแต่ว่าพอเรามีคำว่าท้อก็แสดงว่ามันมีส่วนที่เป็นเจตสิก เป็นส่วนที่ประกอบกับจิตมันโผล่ขึ้นมามันทำให้เราท้อเพราะนั้นเวลาที่เรามีอะไรมีความสุขเราก็จะยิ้มได้จิตมันก็จะแข็งแรงเพราะนั้นจะบอกว่าไอ้สองส่วนเนี้ย ส่วนที่เป็นรูปกับส่วนที่เป็นนามถ้าสมมุติว่าส่วนเราเข้าทำความเข้าใจให้ได้เพราะส่วนที่เป็นรูปเนี่ยถ้ามันเกิดเจ็บป่วยไปอย่าทำให้ส่วนที่เป็นนามมันเจ็บไปด้วย ร่างกายมันเจ็บป่วยอย่าให้ส่วนที่เป็นจิตมันเจ็บป่วยไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครจิตเจ็บป่วยมันทำให้ร่างกายเจ็บป่วยไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าผู้สูงอายุตรงนี้นะครับเอาคราวนี้พูดถึงผู้สูงอายุท่านก็มีคำมาอีก แต่ถ้าไม่ได้พูดคำนี้แต่ผมมาสรุปให้ฟัง ใช้คำว่าอภินหะปัจจเวก ไม่เคยได้ยินไหมเคยได้ยินเป็นแปลว่าหลวงพี่ท่านเทศวันนั้นนะท่านบอกว่า ผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุ ต้องมีสติ แล้วก็ระลึกถึงหรือพิจารณาอยู่เนืองเนืองนะผมเคยได้ยินว่า ยังไง ยังไงความแก่ก็มาถึงเราสักวันหนึ่งได้ยินคำนี้นะ ความเจ็บป่วยมันต้องมาถึงเราสักวันหนึ่งแน่ๆความตายมันต้องมาถึงเราสักวันหนึ่งแน่ๆความพลัดพรากมันต้องมาถึงเราสักวันหนึ่งแน่ๆเพราะฉะนั้นไอ้สี่ตัว เนี่ยที่เขาเรียกว่าพิจารณาเนืองๆพิจารณาเนืองๆเวลาที่เราเอาตัวธรรมะตัวนี้มาจับเราก็จะใช้คำว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราไม่อาจหลีกพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราไม่อาจหลีกพ้นความเจ็บไข้ไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดาเราไม่อาจหลีกพ้นความตายไปได้ ทุกคนต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจทั้งสิ้น นะหมายความว่ายังไงไงก็ไปไปได้ดังนั้นก็คือคำว่าอภินหะปัจจเวกหรือว่า พุทธเจ้าบอกว่าให้ทุกคนพิจารณาอยู่เนืองๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ถึงสี่เรื่องนี้หนึ่งแก่แน่ๆสอง เจ็บไข้แน่ๆ สามตายแน่ๆสี่ที่อยู่กับเรา ไม่ได้อยู่กับเราแน่ๆพลัดพรากแน่ๆสี่ข้อนะใช่ครับ อ่ะส่วนที่สอง หลวงพี่พูดถึงเรื่องอะไร ใช้คำว่า สำรวมอินทรีย์นะหลวงพี่ไม่ได้พูดแต่ผมพูดเอง เนี่ย ลุงตาพูด สำรวมอินทรีย์นะถ้าฟังอยู่จะได้ยินครับ บอกว่า อายุเยอะ นะ สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือ ตา หูจมูกลิ้นกายใจ เจ้าทวารทั้งหกตัวเนี้ยจะเรียกว่าอายตนะทั้งหกหรือก็อินทรีย์ทั้งหกมันนำทุกข์มาให้มันเอากิเลสเข้ามาถ้าเราไม่ พัฒนาหรือว่าใช้คำว่าภาวนานะภาวนาส่วนที่เป็นจิตก็คือพัฒนาจิตนั่นเองถ้าจิตมันไม่สูงมันก็จะไม่มีตัวที่เรียกว่า เฝ้าประตูยามเฝ้าประตูนะสติเป็นยามเฝ้าประตูเพราะนั้นอันตรายมากถ้าท่านไม่สำรวมอินทรีย์ นะ ก็สรุปว่าเห็นก็แค่เห็น ได้ยินก็แค่ได้ยิน นะได้กลิ่นก็แค่ได้กลิ่นรู้รสก็แค่รู้รสสัมผัสก็แค่สัมผัสแล้วก็นึกคิดก็แค่นึกคิดแค่นั้นอย่าไปปรุงแต่งดังนั้นให้สำรวมอินทรีย์นะคงได้ยินนะเพราะว่าแต่ท่านไม่ได้บอกไว้ตัวนี้นะแต่เข้าใจว่าเตือนไว้ พอไปถึง กลุ่มที่สาม ของผู้สูงอายุท่านก็เตือนเรื่อง พรหมวิหารพรหมวิหารสี่ นะบอกอายุเยอะแล้วออกไปอยู่กับสังคมนะอยู่สังคมสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการให้อภัย นะความเมตตาความให้อภัยกันแล้วตอนท้ายๆท่านก็บอกว่า นะเพราะพรหมวิหารเนี่ยมันมีคำใช้ว่าอัปปมัญญา ก็คือว่าไม่สิ้นสุดนะไม่สิ้นสุดท่านก็ใช้คำว่าให้มองศัตรูเป็นมิตร ได้ยินนะให้มองศัตรูเป็นมิตรให้ได้เพราะนั้นตรงนั้นเป็นกลุ่มของพรหมวิหารสี่เพราะนั้นเวลาที่เราไปไหนก็ตามแต่สิ่งที่เราต้องเอาไปใช้ด้วยก็คือหนึ่งเมตตา สองกรุณาสามมุทิตาสี่อุเบกขานะไอ้สี่ตัวนี้ใช้ตลอดแล้วอย่าใช้ตัวเดียว ใช้เมตตาก็ต้องมีกรุณามุทิตาอุเบกขาใช้กรุณาก็ต้องมีเมตตามีมุทิตาอุเบกขานะใช้มุทิตาก็ต้องมีสามตัวนะใช้อุเบกขาก็ต้องมีสามตัวเพราะฉะนั้นถ้าใช้ตัวใดตัวหนึ่งเขาไม่เรียกว่าพรหมวิหาร นะพรหมวิหารสี่ก็คือเครื่องอยู่ของพรหมนะเครื่องอยู่ของพรหม ตรงนี้ ก็ท่านก็เทศสอนกลุ่มที่สี่ ท่านใช้คำว่าการสงเคราะห์ นะ บอกว่าอยู่มาถึงป่านนี้แล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง นะ ใครที่มีพ่อมีแม่ ก็ดูแลพ่อดูแลแม่ใครมีครอบครัวก็ดูแลครอบครัวมีก็ภรรยาสามีดูแลลูกเต้าลูกหลานก็ตามแต่หรือว่าสงเคราะห์คนในครอบครัวสงเคราะห์คนอื่นๆอะไรที่ทำได้ก็ทำนะทำได้ก็ทำตรงนี้ก็บอกว่ามนุษย์เราก็มี เป้าหมายอยู่สามเป้าหมายด้วยกันเป้าหมายที่หนึ่งก็คือว่า อยู่ให้ได้ อยู่ให้ได้มีชีวิตอยู่ให้ได้ในชาตินี้ตอนนี้เราก็อยู่ได้มาแล้วมาถึงตอนนี้แล้ว40 50 60 70อยู่ได้มาแล้วนั่นก็คือแสดงว่าท่านทำสำเร็จในเป้าหมายที่หนึ่งของความเป็นมนุษย์ของการมีชีวิตอยู่อันนี้เป้าหมายที่สอง ที่ท่านต้องทำ นะก็คือการ พัฒนาจิต มีเมตตาคุณความดีคุณธรรมนะก็คือเข้าไปว่าเราสงเคราะห์คนอื่นเราก็ต้องใช้จิต ที่พัฒนาแล้วเอาไปดูแลฉะนั้นนี่ก็คือ สี่กลุ่มที่ท่านเทศตรงนั้น เอาต่อไป กลุ่ม สีเหลืองกลุ่มที่สาม เขาบอกว่าฆราวาสกับบุญบารมี บอกว่าเราที่ไม่ได้บวชเราที่ไม่ได้บวช สิ่งที่เราจะสร้างบุญบารมีก็มีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับท่านก็เทศ ถึงว่า ถ้าจะสร้างบุญบารมีนะก็คือว่าเป็นเป้าหมายในกลุ่มที่สองก็คือว่าทำยังไงถึงจะมีทุนไปสู่ชาติต่อๆไปได้ชาติภพต่อๆไปได้ก็ต้องมีการ ทำทานมีการรักษาศีลมีการเจริญภาวนานี่เป็นส่วนของฆราวาสนะท่านก็บอกว่าทานนะแล้วท่านก็มีอยู่คำหนึ่งบอกว่าหลายคนคิดว่า เวลาพระมา อย่าไปถวายเงิน ได้ยินไหมท่านบอกอย่าไปถวายเงินนะท่านก็บอกเนี่ยตอนเวลาผมพยายามบอกว่าพระไม่ควรรับเงินเพราะว่าปัจจัยสี่ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแต่นี้ท่านบอกว่าถวายได้ นะได้ยินมาแล้วนะท่านบอกถวายได้ พระเนี่ยไม่ได้จับจ่ายใช้สอยเอง เขาต้องมีไวยาวัจกรได้ยินไหม มีคนที่จัดการเรื่องเงินเรื่องทองให้ก็คือลูกศิษย์ นะหรือว่า คนที่ในวัดกรรมการวัดอะไรก็ตามแต่ถวายท่านไปแล้วท่านก็ไม่ได้จับเงินเราเป็นแต่เพียงว่าให้มีคนมาจัดการเรื่องปัจจัยสี่ แทนท่าน โดยที่ถวายได้ไม่ใช่ไม่ถวายนะส่วนคำว่าศีลเนี่ย ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วศีลเนี่ยมันคุม นะพุทธเจ้าเนี่ยท่านฉลาดมากๆนะ เริ่มตั้งแต่เด็ก เริ่มตั้งแต่เด็ก เด็กเล็กๆเด็กเล็กๆเนี่ยนะให้เริ่มจากข้อหนึ่งในศีลห้า เริ่มจากข้อหนึ่งสอนเด็กเล็กๆให้สอนข้อหนึ่ง ว่าอย่าทำร้ายสัตว์อย่ารังแกสัตว์ให้เมตตาสัตว์ นี่ก็คือสอนเด็กเล็กๆพอเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเด็กโตก็ให้สอนข้อสองเพิ่ม ก็คืออย่าไปอยากได้ของคนอื่น อย่าไปเอาคนอื่นอย่าไปลักขโมยของคนอื่นนะพอเป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่มเป็นสาว เติมข้อสามเข้าไป อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับของที่คนอื่นเขาไม่ให้ผู้หญิงผู้ชายก็ตามแต่นะครับเรื่องกามนะอย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของหรือยังไม่ต้องยุ่งเลยก็ได้นะหรือว่าถ้ามีแล้วก็ให้ยุ่งอยู่เฉพาะ คู่ของตัวเองนี่ข้อสามพอไปทำงานให้เพิ่มข้อสี่ ให้พูดจาให้นุ่มนวล นะให้พูดจาให้เข้าใจตรงนี้แล้วก็พ่วงข้อห้าเข้าไปด้วยนะก็คือในวัยทำงาน พอมาถึงเป็นผู้สูงอายุ ทั้งห้าข้อ ศีลแปลว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรักษาได้ทั้ง5ข้อท่านเป็นคนปกติ ขาดข้อใดข้อหนึ่งแสดงว่าท่านเป็นคนไม่ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าจะวัดว่าคนนั้นสูงอายุหรือยัง ให้ดูที่ศีล ถ้าศีลทั้ง5ข้อปกติแสดงว่าเป็นผู้สูงอายุ
ยังเด็กอยู่
แต่ถ้ายังขาดขาดวิ่นวิ่นอยู่ ยังกับ เด็กๆอย่างเงี้ย
ยังเด็กอยู่
ชอบรังแกสัตว์ชอบอะไรก็ตามแต่นะเพราะนั้นครบแล้วนี่ ครบแล้ว5ข้อผู้สูงอายุ
ยังเด็ก
หน้าตาแจ่มใส
ยังเด็กยังเด็กอยู่
นะมาตรงนี้บ่อยๆนะ
ทะเลาะเมีย
ตรงนี้ก็คือศีล อันสุดท้ายคือคำว่าภาวนา มาภาวนาก็คือการพัฒนาจิตอย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ย หลายคนทำข้อหนึ่งได้ทำข้อสองได้แต่ไม่รู้จะทำข้อสามยังไงนะ จะไปหาสำนัก ก็ไม่รู้ไอ้จริตเรามันเข้ากับสำนักไหนไปบ่อยๆเป็น10สำนัก20สำนักแล้วตัวเองก็ยังงงๆอยู่ดีว่า ทำไมมันไม่ก้าวหน้าให้ไปที่โน่นมันน่าจะดีอยู่แล้วพอมาที่ที่สองมันแย่กว่าเก่าก็อีกไปที่ที่สามเฮ้ยมันทำท่าจะดีตามนี้ช้อปปิ้งไปทั่ว นะไปทั่วเลยปรากฏว่าไม่ได้ผล เพราะนั้นขึ้นต้นต้องศึกษากันว่าตัวเราเป็นใคร ตัวเราเป็นใครนะจริตเป็นยังไงนะเป็นคนขี้โมโหไหมเป็นคนรักสวยรักงามไหมอะไรเงี้ยต้องเข้าใจตัวเองก่อนแล้วถึงจะไปหาสิ่งที่เอามาเรียนนะพอไปถึงแล้วก็จะได้ศึกษาแล้วก็เข้ากับจริตนะตรงนี้พระเจ้าท่านเก่ง เห็นคนเดินมาเข้ามาหาเนี่ยท่านรู้เลยว่าคนนี้จะต้องเทศยังไง ต้องเทศยังไงเทศปุ๊บไอ้คนนี้เป็นโสดาบันทันที อย่างเงี้ย รู้เลยว่าเป็นยังไงแต่อันนี้พระเจ้ามันไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีนะเราก็ไม่รู้จะไปหาใครที่ให้รู้ว่าเราคือใครฟังเทศปุ๊บแล้วเราเป็นโสดาบันซึ่งไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อยๆทำกันไป ส่วนข้อ กลุ่มสุดท้ายที่ท่านคุยด้วยวันนั้น นะก็คือว่าสงฆ์กับไตรสิกขาได้ยินนะคำว่าไตรสิกขา ไตรสิกขาคืออะไร
ศีลสมาธิปัญญา
ศีลสมาธิปัญญา นะสิ่งที่ท่านคุยอยู่เนี้ย ท่านคุยรวมเป็นสองเรื่องนี้ท่านบอกว่าเวลาเป็นชาวบ้าน มีทาน ใช่ไหมพอเป็นพระสงฆ์ไม่มีทาน ไม่มีทานแล้วนะไม่ต้องใช้ทานแล้วเริ่มจากศีลสมาธิปัญญานะ แล้วท่านก็บอกว่าพอศึกษาไปเรื่อยๆพระสงฆ์นั้นก็จะ แยกตัวแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่าสมมุติสงฆ์ เข้าใจนะ สมมุติสงฆ์ก็คือยังไม่ได้มรรคผลอะไร นะก็คือที่เราเห็นอยู่ในทั้งหมดเกือบทั้งหมดที่เราเห็นพระที่ เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเป็นสมมุติสงฆ์ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสวดในหนังสือทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ สงฆ์ในหนังสือที่เราสวดเนี่ยเป็นสงฆ์ที่อยู่ในกลุ่มอริยสงฆ์ ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสมมุติสงฆ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องดีเลิศประเสริฐสิ่งไม่มีหรอกท่านก็คนนั่นแหละมีส่วนที่มัน มีปัญหาบ้างนะปัญหาบ้างแต่อย่าให้เยอะนักนะ บางทีคนบอกว่า ศึกษาธรรม ได้เรียนรู้ธรรมะ แต่ว่าเจ้าธรรมะนั้นมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจ ตรงนี้ก็เลยเกิดปัญหาว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจนะก็เหมือนกันเวลาที่เราฟังหลวงพี่ท่านเทศน์ตรงนี้แล้ว นะ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่า ปัญญามันมีอยู่ สามชั้นด้วยกัน สามชั้นด้วยกัน ชั้นที่หนึ่งก็คือว่าปัญญาสำเร็จได้ด้วยการฟัง ที่ เราฟัง ฟัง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 แล้วก็สาธุอยู่เนี่ยเกิดปัญญาขึ้นเวลาที่ท่านพูดอะไรเราก็พอเข้าใจปัญญาก็เกิด ปัญญาขั้นที่สอง คือปัญญาขั้นที่ใช้ความคิด คิดว่าที่ท่านพูดนั้นเรื่องอะไร เราทำความเข้าใจตรงนั้นก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นปัญญาชั้นนี้เรียกว่า จินตามยปัญญาหรือสุตมะปัญญาก็คือว่า ฟังตรงนี้ก็คิดนะแต่ส่วนที่เราฟังพวกนี้แล้ว ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์เพราะเราขาดชั้นที่สาม ชั้นที่สามเพราะที่ฟังมาเนี่ยคืนท่านไปหมดแล้ว อันนี้เราจะมาทำปัญญาขั้นที่สามเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะนั้นปัญญาขั้นที่สามก็คือ ภาวนามยปัญญา หมายความว่าปัญญานี้สำเร็จด้วยการปฏิบัติ เพราะนั้นทั้งหมดที่คุยมัน รู้เข้าใจนะพอจะไปคุยกับคนอื่นได้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าปฏิบัติจริงๆยังไม่ได้ลงมือหรือลงมือมาแล้วแต่มันก็ไม่ชัดมันจะเกิดขึ้นยังไงเพราะตรงนี้เราเป็นปุถุชนธรรมดาก็อยู่ในกลุ่ม นะเราก็ยังต้องใช้ทานศีลภาวนาซึ่งพระจะบอกว่า บุญเยอะที่สุดนะบุญเยอะที่สุดก็เป็นภาวนานะบุญรองลงมาก็เป็นศีลบุญน้อยที่สุดก็เป็นทาน นะก็จะเรียงลำดับไปอย่างนี้นะทานก็จะมีอยู่สามชั้นด้วยกันก็คือชั้นที่หนึ่งเวลาที่จะทำ คิดที่จะทำก็หาของดีๆถวายพระ อันที่สองหมายความว่าต้องตั้งใจ อันที่สามก็คือว่า คนที่จะมารับ ของที่เราจะถวาย ต้องเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งได้บุญเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำพระเจ้าได้เยอะนะทำไปเรื่อยจนกระทั่งถึงคนบ้าใบ้คนเดินเละๆคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ได้แต่น้อยก็เรียงลำดับอย่างนี้นะเรียงจากคนที่ไม่มีศีลไปก็ศีลห้าศีลแปดศีล10ไล่ไปถึงพระจนกระทั่งถึงพระเจ้านะตรงนี้ก็คือว่าทานก็จะได้ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็อย่างน้อยกว่าศีล อย่างเมื่อกี้นะศีลเราค่อยๆคุยกันไปว่าศีลคืออะไรปฏิบัติยังไงนะเราบอกว่าอยู่ห้องดอกบัวเนี่ยเราต้องรักษาศีลห้าพอรักษาศีลห้าแล้วมันได้อะไรก็คือว่าได้เว้นจากการทำชั่ว มันก็น้อย เราก็ต้องมีชั้นที่สองเราเรียกว่าเบญจศีลเบญจธรรมนะเบญจศีลเว้นเบญจธรรมก็คือว่าเอามาเสริม สร้างบุญบารมีทำความดีเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่พอ ต้อง เมตตากรุณา ไม่ลักทรัพย์ไม่พอต้องประกอบอาชีพที่สุจริตหรือให้ทาน นะ ไม่ ผิด เรื่องกามไม่พอต้องเฉพาะคู่ของตัวเองหรือถือสันโดษ นะ ไม่มุสาไม่พอต้องถือสัจจะ ไม่กินเหล้าไม่พอต้องไม่ประมาท อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องทำส่วนที่หนึ่งก็คือว่าไม่ทำชั่วต้องทำส่วนที่สองเสริมมาด้วยก็คือทำความดีให้ถึงพร้อม อะไรก็คือต้องมีทั้งเบญจศีลแล้วก็มีเบญจธรรมก็คู่กันเพราะฉะนั้นเราที่เราทำอยู่เนี่ยเราพยายามทำแค่ ห้าข้อแรกก็คือศีลห้าก็คือเบญจศีล เราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ แต่เราลืมไปว่าเฮ้ยตรงนี้เหมือนความว่า เราจะไม่สร้าง บาปกรรมใหม่ขึ้น เพราะว่า เราทำศีลห้าได้ก็แสดงว่าเราไม่ทำกรรมเพิ่ม ไม่ทำกรรมเพิ่มนะพอเรามีไอ้ห้าข้อต่อมาก็คือเบญจธรรม หมายความว่าท่านได้บุญเพิ่ม เนี่ยเพราะนั้นก็ทำ อ่ะเพราะนั้นหลวงพี่ท่านคุยไปอย่างนี้นะถ้าใครทำอะไรได้ก็นะเอาลองไปศึกษาแล้วทำต่อนะครับขอเชิญนะทำนะครับ อ่ะเปิดหน้า37ขอที่กรรมประกาศนะครับขอครับกายกรรม